คำสอนของพญายมราชจากนิมิตพิศวง โดยอาจารย์ไพศาลแสนชัย พญายมราชได้กล่าวว่าข้า ขอบอกให้ทราบว่าขอให้หมู่คนทั้งหลายสร้างคุณงามความดี มันทำบุญทำทานเข้าหาพระสุปฏิปันโน อย่าเข้าหาพระเล่นหวยเล่นแชร์ หรือเสาะแสวงหาแต่วิดีโอกินเหล้า ชอบเล่นหูเล่นตากับสาว ไม่สนใจประพฤติปฏิบัติธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะถ้าทำบุญทำทานกับพระปลอมเหล่านี้แล้ว กุศลผลบุญจะไม่บังเกิดอย่างแน่แท้ เพราะฉะนั้น หมายถึงพระที่ไม่ใช่พระ เป็นพระแบบสมมุติสงฆ์ การหว่านพืช คือบุญกุศลของชาวบ้าน ไม่ก่อเป็นกองบุญกองกุศล เพราะพระปลอมเหล่านี้ไม่ใช่เนื้อนาบุญ หว่านพืชไปเท่าไหร่ ก็จะเป็นบุญดำคือจะเป็นสีดำไปหมด แต่ถ้าหว่านพืชคือทำบุญทำทานกับพระสุปฏิปันโน พระแท้ บุญนั้นก็จะเรียกว่าบุญขาวคือชาวบ้านจะได้บุญจริงบุญแท้ ข้าพญายมราชขอฝากคติธรรมไปยังโลกมนุษย์ ขอให้บุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ยังประโยชน์ซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่กันและกัน อย่าได้อิจฉาริษยาโลภโกรธหลง ทำร้ายฆ่าแกงมนุษย์ด้วยกัน เพราะถ้าหากได้กระทำอันเป็นสิ่งชั่วเลวร้าย บาปกรรม หรือบาปผิดจะติดตามลงโทษคนเหล่านั้นไปตลอดชีวิต และตลอดทุกภพทุกชาติ ข้าเป็นห่วงผู้คนที่อยู่ในโลกมนุษย์เหลือเกิน ข้าพญายมราชขอบอกว่าโลกทุกวันนี้มีความเจริญก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์มากเหลือเกิน ทำให้คนในโลกมนุษย์ลืมหรือละเลยในการสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ลืมพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าพระธรรมคำสั่งสอน ในพระศาสนานี้ล้าสมัยไม่ทันเหตุการณ์คร่ำครึ พวกเขาเหล่านั้น สร้างแต่วัตถุหลงวัตถุธรรมเป็นเหตุให้กุศลผลบุญของคนเหล่านี้มีน้อย เพราะไม่ได้สั่งสมไว้ ผู้ที่อยู่ในโลกมนุษย์รู้จักแต่ทรัพย์ภายนอกอันได้แก่ทรัพย์สินเงินทองไรนา ที่อยู่ที่อาศัยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นทรัพย์ก็จริงแต่เป็นโลกียทรัพย์อันได้ชื่อว่าทรัพย์ภายนอก มนุษย์จะมีสักกี่คน ที่อยู่หรือมีทรัพย์ภายนอกตลอดเวลา พวกเขาเหล่านั้นอยู่กับทรัพย์ภายนอก 30-40 ปีเท่านั้นก็ต้องละต้องจากต้องแก่ ต้องตายจากไป มีน้อยคนนักที่จะรู้จักทรัพย์ภายในซึ่งได้แก่ ความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์คนผู้ยากไร้การทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ข้าได้เคยตั้งคำถามแก่ผู้ที่หมดบุญหรือสิ้นบุญจากโลกมนุษย์ ได้มาอยู่ในภพแห่งวิญญาณ ไม่ค่อยมีใครเข้าใจหรือตอบคำถามข้าได้ถูกต้องเลย เพราะสมัยอยู่ในโลกมนุษย์ไม่เคยสนใจเรื่องเหล่านี้เลย ข้าก็ไม่รู้จะทำอย่างไร กรรมใดใครก่อคนนั้นก็ต้องรับกรรมไป คนบางคนเป็นถึงเศรษฐีมหาเศรษฐี อัครมหาเศรษฐี ตกที่ร้อนทั้งนั้นเพราะมัวแต่ทำการค้าขายทำมาหากิน เขาก็ได้แต่ทรัพย์ภายนอก ส่วนทรัพย์ภายในไม่มีเวลาที่จะสั่งสมไว้ คนบางคนหาทรัพย์มาได้แล้ว ก็เกิดหน้ามืดอวดเก่งคิดว่าไม่มีใครเก่งเกินหน้าไปได้ บวกกับความโลภไม่มีที่สิ้นสุดก็เกิดความอาฆาตพยาบาท แย่งชิงความเป็นใหญ่โดยการจ้างมือปืนฆ่ากันไปฆ่ากันมา เงินที่หามาได้ไม่ทันได้ใช้ถูกกฎหมายบ้านเมืองจับได้เสียก่อน จึงติดคุกติดตารางเสียผู้เสียคนไปก็มาก บุคคลเหล่านี้เมื่อสิ้นบุญจากโลกมนุษย์ไปแล้วโอกาสที่จะกลับไปเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากเสียแล้ว